สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาดึกๆเขาเจ้าลงครับ คนเต็มเลย เขาเจ้ามาไป ลงทุนลอย ทุนลอยนะครับเต็มเลยเขามึงไผลงไหนนะครับฝั่งนี้ ผมมาผมเลยมาถามว่าลงเลยบ่ครับมันเขาเลยบอกว่าลงริมๆมันเขาเจ้านับไปฝั่งขวามือไปเลยบ่อล่างครับเขาเจ้าตีทุนลอยยาวเลย มันแนมบ่เห็นเนาะกล้องใส่กล้องโทรศัพท์ครับนี่แนมเห็น นี่ครับผมมาได้ริมๆนี่จักสีจังได๋ มาได้ริมแบบริมดีๆเลยแบบนั่งอยู่โน่นอะ ลงบ่ไผลงได้เลยผมมึนครับลงเลย โอเคเดี๋ยวมาลงเบ็ดเลยครับ
เอาไปเอามาบ่แกล้งดอกเบิ่งทรงแล้ว ปลาติดทุ่นลอยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง
ทุนลอยเรียงยาวเลย เจ้านอนหมดแล้วตอนนี้ ของเราก็ยัง ตีทุนลอยคือกันนะครับ สีเงียบๆคือกันนะ ยุงหลายแห้งอยู่ข้างปลาถูก ยุงหลายแห้ง นอนบ่ได้เลย เดี๋ยวสิเผาปลาดิ <laughs> เผาปลาถูกปลานี้มันใจลงเนี่ยลงบ่ได้ เดี๋ยวเรามาผสมเนี่ยนะครับ น่าจะหน้างานนะครับ เปียกก็ใส่นะผม เนี่ยมันกินนะครับ เนี่ยบ่หอมไหม เพิ่มความหอมครับ คนบ่เข้าบ่ได้นะครับเขามาตก ให้เนี่ยบ่ฮู้เดี๋ยวจะเบิ่งจักหน่อยมีคนมาบ่ ใส่จักครึ่งหนึ่งครับ หอมหอมใส่กล้วยมาหอมเลยล่ะ โอเคนี่ครับสูตรผสมหน้างานครับ ไป เสียบเงีย ลงหน้าใหม่สิเป็นจั่งใด ลงแบบ กลางหมู่เลย คอวอนแล้ว ปลาค่ออยู่ในอุ้มนี่ เดี๋ยว ลกสปิวปลาค่อ เหยื่อสิเป็นเหยื่อที่ผสมกันครับ เป็นใส่ไข่เนาะ กินกล้วย มีเขาเจ้ามานอนคืนกันครับ ลงบ่ได้ ดันไปข้างหลังคือกัน มันยังทางมัน นี่ครับ ไป ลงเบ็ด เดี๋ยวลงเบ็ดไม้แรกครับ ไม้แรก ปลาตัวแรก เพี้ยนน้อย บ่ได้กออันนี้เด้ เบ็ดกอหน้ากอหลังมาเลย <laughs> ไป แต้มที่สอง ประมาณ เดี๋ยวเราสิตีทุ่นลอยนะครับ ตีทุ่นลอยสองหลัง มันจะเอาเนี่ย มันเขาจะเอาปลาจีนเนี่ย 4-5 โลแล้วครับ เบิ่งหลังนี้ครับ ย่างไปเล่นนำเขาเจ้าว่างั้น โอ้ ติดจนหลุด โอ้ คาแต่ย่างเล่น คาย่างเล่นครับ ย่างไปหาเขาเจ้า คุยนำเขาเจ้า หมากเบ็ดจนอ้าเบิด อ้าเลย งอเข้าไป นี่ คือเก่าแล้ว ติดจนเบ็ด ดวงเบ็ดอ้า ตอนนี้นะครับ ประมาณตี 2 เงียบกริบ จากไส้เดือนสิเปลี่ยนเป็นมันหมูลง เปลี่ยนเป็นมันหมูครับ หมู เปลี่ยนมันหมูลง เอาไปเอามาก็สิแกล้งแบบ ซื้ออันนี้มาใหม่ไหม เบิ่งเด้อ เบิ่ง นี่ ไอ้หม้อแบตบอกว่าอยู่ได้ถึง 10 อิหยัง 200 ชั่วโมง อยู่ได้โดน ใช้บ่ถึง 2-3 ชั่วโมงครับ เบิด แบตเบิด โอ้ย เซ็งขนาดเลย เบิ่งนี่ ไผสิซื้อรุ่นนี้วะ อยู่ได้บ่เบิดคืนนะครับ เหลืออยู่ขีดหนึ่ง ประหยัดใช้เอานี่ จั่งสิเบิดคืน ไป ลงไป ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วนะครับ ทั้งคืน เงียบกิ๊บ ทั้งคืนเลย เงียบแฮะ เงียบบ่มีไผได้ปลาเลยครับ เงียบกิ๊บเลย อันนี้มาทดลองให้ หมู่เพื่อนเบิ่งซื่อนะครับว่า ถ้ามานอนคืนมัน สิได้ปลาบ่ มันเป็นบางมื้อนะครับ ปลาเข้าปลาบ่เข้า แต่ว่ามันเข้าอยู่แต่ว่ามันลงบ่ได้ เดี๋ยวตีทุ่นลอยเต็มเลย ดันไปลงหลังมันมาฮอด เข้าหน้าบ่ได้เลยคน ลงหลังออกข้างมันเลยครับมาฮอดคือ ลงบ่ได้ครับเขาเจ้า ตีทุ่นลอยเต็มหมดเลย บ่ให้ลงนำเลย แล้วดันคนไปออกข้างหลังออกข้างหมดคนมาฮอดเข้าบ่ได้เขาจ่มอยู่ตีปากตีเบ็ดบ่ได้ มันก็ตีทั่วโพด ตีไว้บ่ให้คนอื่นลงนำนะครับ เดี๋ยวก็จมแหน่ ไปเดี๋ยวเบิ่งสิได้ปลาบ่มื้อนี้ ยังท่าบักเอฟอยู่นะบ่เห็นบักเอฟอยู่เลย ไอ้โบ้ไอ้โบ้รอไอ้โบ้ครับเจอกันตอนแจ้ง เมื่อกี้ครับปลาดึงเบ็ดจนบาดลง บ่ได้ โอ้ยแจ้งแล้ว มื้อนี้อยู่จนแจ้งแล้วแน่นอนอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งยามมื้อเช้าเขาเจ้ากำลังวัดปลากันอยู่อย่างมันเลยว่าเราสิเข้าบ่ เจอของใหญ่ครับเบิ่ง หมากเบ็ด โอ้ยเรียบร้อยเลย ตัวเมื่อคืนนี่แท้เลยวะ อ๋อ เหนียวระแงงเลย เปิดเดียวระแงงเลยครับ โอ้เสียดายแล้ววะเดี๋ยวเปลี่ยนเอาชินุลงนะครับ เขาห่างๆนะครับ เขาแบบ ตอดตึกแล้วก็หนีตอดตึกแล้วก็หนี วัดนำบ่ทันเลย แต่ว่ามีเวลาให้ปลาใหญ่เข้าดีอยู่ แต่ว่าวัดไป เบ็ด ล่าที่เห็นนะครับ เบ็ดง้างเลย เสียดายเลย เดี๋ยวสิเอาชินุลงบนนะครับ 0.5 เบิ่งสิอยู่บ่ ตะเว็นกำลังแดดกำลังมา เดี๋ยวมาเบิ่งสิได้หมานบ่ มีหยังกิน เบ็ดของกัน เอ้ย มาอยู่ข้างบนมา แดดออกแล้วนะครับ เริ่มร้อนแล้ว บ่มีหยังเขามีขนม ปลาตอดระแวงเลยตอดทึกๆแล้วก็ฟ้าวหนีถ้าบ่วัดก็บ่อยู่ บ่มีตะเพียนเลยเด้ บ่มีตะเพียนเลยเงียบตะเพียนเงียบเลยครับ นี่แบบนี้ปลาใหญ่เข้า เบ็ดง้างไป3อันแล้ว จึงว่าเปลี่ยนหมากเบ็ดลงใหม่นะครับเป็นหมากใหญ่ไปเลย เป็นชิ้นเบอร์ 0.5 บ่ใหญ่ดอก น่าจะแข็งขึ้นมาเนี่ยนะ อาจจะพอรับปลาใหญ่ได้ ก็มีเบอร์แข็งกว่านั้นครับแต่ว่าบ่อยากเอาลงนะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด น่าจะ ตอดคอยแห้งเลย เพี้ยนแดง เพี้ยนแดงหน่อย กินแล้วแว่งให้ สวยออกมากครับเงียบกริบนะครับ บ่มีไผใดครับคน ถอยกลับหลายแล้ว ขนาดยามมื้อเช้าเลยนี่ มาคราวเดียวครับยามมื้อคืนคือบ่เข้าเลยครับเงียบไปเลย นั่งไปนั่งมาก็แกล้งซ้ำ ที่แรกว่าสิกลับตั้งแต่ดึกๆเอาไปเอามาแกล้งซ้ำ นี่ผมลองมาไว้ปลา หยังก็ ปลาสลิดไปนี่ เข้าอยู่นะครับ ได้ปลาเข็งลองตีเบิ่งได้ปลาเข็งเฉย เดี๋ยวสิมื้อรุ่นสิมาลอง ตกหลิวอยู่นี่เบิ่งเนาะ ปลาก็เข้าอยู่แต่ว่า หมากเบ็ดเราบ่อยู่ครับง้างเลย ง้างอยู่3หลัง ก็ขึ้นมาได้นี่ก็น่าจะใส่โลแล้วไปมื้อนี้กลับซะเนาะคือสิบ่คือละ คืนหนึ่งครับ กับอีก9โมง10โมงเช้า8โมง8โมงมาตอนนี้กับ9โมงเช้าแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ บ่หมานปานใดครับบ่หมานปลากันนะ กระซังแบบเก็บบ่ได้จุ่ม คนหลายเจ้าตีทุนลอย บาทางหน้ายังได้อยู่นะครับบาหลังๆมาเงียบกริบเลย เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเจอสวัสดีครับ